ไม่เรากำลังคุยกันว่าน้องเน็บเนี่ยเป็น ภูมิแพ้ใช่ไหมแล้วบางครั้งก็เป็นลมพิษ แล้วเวลาที่ลมพิษขึ้นน่ะ
พอเกาอ่ะ
ผิวมันก็จะแบบ ไม่เรียบอะไรอย่างนี้ก็เลยคุยกันเรื่องว่าต้องทาครีมอะไรกันดี นะครับ เผื่อแบบทุกคนมีประสบการณ์นะครับโอ้โหนี่กูว่าแล้ว เอาเนื้อครีมผสมมะพร้าวดูไหม ใช่เสื้อเฮียตัดแขนออกครับลองใช้แป้งโยคี แป้งโยคีคืออะไรอ่ะ ไม่เคยไม่คือผมมันไม่เคยใช้แป้งด้วยเพราะผมเป็นภูมิแพ้เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นแป้งโรตีนี่คือกินบ่อย ขอบคุณครับ คุณศศิพิมพ์ขอบคุณครับ โอ้โหสว่างวาบสว่างโอ้โหแบบเหมือนเทศกาลงานดนตรีเลยคุณศศิพิมพ์ คารามายมันแก้คันนะทุกคน น้องไม่ได้คัน
คือหมายถึงว่าผิวหลังคันมันแบบแห้งอะค่ะแบบ
ขอบคุณครับ โอ้ my god เน็ตโอ้ สายฟ้ากับพลุของเรา โอ้โหเหมือนลายที่เสื้อเลย ชอบอ่ะสวยมากเลยอันเนี้ยขอบคุณครับ อือหือ ครับ อือหือ อือหือ พลุระเบิดพลุระเบิด โอ้โหตายแล้ว คารามายแก้ลมพิษ ขอบคุณครับคุณศศิพิมพ์ อ๋อมีคนเป็นเหมือนกันนะ มา เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไป เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
ไข่ปลาอะไรก็ไม่รู้
น่ากลัวมากอ่ะ ทุกคน
เหมือนส้มโอเลย
มันเป็นข้าวเหนียว แล้วเหมือนส้มโอนใหญ่ๆวางอยู่บนข้าวเหนียวมันคืออะไรวะเกิดมาเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก
ถ้าเขาไปขโมยหมีทีหมีใครมาทาจะ
โกรธ โกรธดิ
โกรธทำไม
ตอนนี้เรามี topic กันครับน้องเนฟปรึกษาว่า ไอ้แผลไอ้แขนที่มันแบบ ไม่เรียบอย่างเงี้ยถ้าไปขโมยครีมหมีพี่มาทาพี่จะโกรธไหม โกรธ
โกรธทำไม
ก็ผมเอาไว้ทาหน้าที่รักเอาไปทาแขนได้ไงล่ะ
อ้าวเขาก็บีบใส่มือแล้ว
ถ้าที่รักทา
เขาไม่ได้บีบเยอะ